ดวงของชาว ราศีมิถุน ดวงชะตาราชินีเศรษฐีลาภใหญ่อยู่ในดวงชะตาในช่วงวันที่ 16-31 สิงหาคม 2567 นะครับทำนายว่า ชาวราศีมิถุนนะครับท่านจะมีโชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่นะครับทำนายว่าจะได้โชคใหญ่แบบไม่คาดคิดนะครับมีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะได้จับเงินแสนเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะการซื้อขายที่ขายบ้านนะครับการขายที่ขายบ้านขายรถขายสมบัตินะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะซื้อนะครับนะซื้อรถซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับการเงินนะครับเกี่ยวกับต่างประเทศการเงินดีนะครับงานด้าน น้ำนะครับงานด้านเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับงานด้านอุปกรณ์ก่อสร้างงานด้านอุปกรณ์ประปานะครับงานด้านน้ำใช้งานด้านน้ำซักอบรีดนะครับงานด้าน เรือกสวนไร่นานะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของดินการเกษตรนะครับนะงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของครูอาจารย์นะครับงานด้านวิทยากรงานด้านการพูดนะครับงานด้านการสอนภาษานะครับงานด้านเป็นเทรนเนอร์ต่างๆนะครับงานด้านการเมืองงานด้าน บริหารราชการนะครับงานด้านผู้บริหารระดับสูงนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับใครที่ทำธุรกิจค้าขายนะครับนะทำงานฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีสมหวังนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับค้าขายได้เลยนะครับทำนายว่าท่านจะขายดี มีการซื้อขายแบบการเงินที่เป็นล็อตใหญ่ๆมีการว่าจ้างงานแบบการเงินที่เป็นล็อตใหญ่ๆนะครับใครที่ทำงานประจำทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์การได้ขึ้นเงินเดือนนะครับอาจจะได้คอมมิชชั่นเยอะนะครับอาจจะได้ ส่วนแบ่งส่วนต่างที่เยอะนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นดวงโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ที่อยู่ในดวงชะตาของชาว ราศีมิถุนในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2567 นะครับดีไม่ดีนะครับดวงแบบนี้ ชาวราศีมิถุนนะครับอาจได้จับทรัพย์ใหญ่อาจได้ลาภโชคใหญ่นะครับอาจได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะฮะ อาจจะได้เป็นดวงเศรษฐีนะครับนะแบบนี้นะ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาว ราศีมิถุนในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีมิถุนนะครับอาจารย์เปิดไพ่มาในวันนี้ ไพ่ที่เด่น ในเรื่องของการเงินนะครับ ก็มีหลายใบเลยทีเดียวนะฮะ มาดูใบแรกก่อนนะครับใบแรกนะครับ จะเป็นไพ่9เหรียญ ไพ่9เหรียญนะครับหมายถึง ลาภ ทรัพย์ใหญ่ นะครับ หมายถึงดวงเศรษฐีนะครับเปรียบดังราชินีเศรษฐีโชคใหญ่นะครับ นั่นก็แปลว่าชาวราศีมิถุนนะครับ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2567 นะครับท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่ นะครับมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่มีเกณฑ์ได้ลาภลอยใหญ่นะครับ เด่นทั้งเรื่องของการเงินที่เป็นโชคลาภเด่นเรื่องของการเงินที่เป็นธุรกิจการงานนะครับนะเรียกได้ว่าถ้าชาวราศีมิถุนท่านใดนะครับคาดหวังเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับที่เป็น ก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับนะดวงทรัพย์สมบัตินะครับแบบนี้ใครที่คิดจะซื้อรถซื้อบ้านทำนายว่า มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จใครที่ จะไปลงทุนเรื่องของการเงินต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ดวงโชคลาภนะครับเด่น นะฮะ มีเกณฑ์ที่ หยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยถือว่ามีความประสบความสำเร็จอย่างมากนะฮะอันนี้ความหมายของไพ่นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ คิดที่จะ ขายบ้าน ขายรถขายสมบัตินะครับก็ทำนายว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะขายสมบัติได้นะครับนะฮะอันนี้ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ ขายสมบัติแบบง่ายๆนะครับนะได้การเงินที่แบบไม่มีการต่อรองใดๆหรือว่าถ้าต่อรองเนี่ยก็คือจะน้อยมากเลยนะครับ ดวงเด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ สามเหรียญนะครับไพ่สามเหรียญนะครับหมายถึง การค้าขายที่ดีนะครับนะ จะมีลูกค้าทั้งเก่าและใหม่นะครับการซื้อขายการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะฮะ เรียกได้ว่าโชคลาภทางการค้าขายเนี่ยอันนี้ก็คือถือว่ามาเต็ม นะครับนะหยิบจับทำธุรกิจอะไรนะครับก็ถือว่าจะได้เงินง่ายได้เงินดีได้เงินเยอะนะครับได้เงินก้อนใหญ่ นะประเภทแบบ ถ้าเคยขายอะไรได้อยู่ประมาณนี้ประมาณ1เท่าท่านอาจจะได้เพิ่มเป็น10เท่านะครับอันนี้คือการเปรียบเทียบนะอันนี้คือความหมายของไพ่3เหรียญนะครับไพ่3เหรียญหมายถึงการมีโชคลาภด้วยนะครับทีนี้อยู่กับคู่ไพ่ขออภัยทีนี้อยู่คู่กับไพ่9เหรียญด้วยโอ้โหอันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยโชคลาภนะครับนะเด่นลาภลอยใหญ่นะครับดวงราชินีเศรษฐีเด่นลาภลอยใหญ่เลยแบบนี้นะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ทำงานประจำท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ขึ้นเงินเดือนนะครับนะฮะมีเกณฑ์ที่ได้เงินพิเศษนะครับใครที่ทำงานที่มีคอมมิชชั่นนะครับนะมีเปอร์เซ็นต์ก็ทำนายว่าท่านจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับได้คอมมิชชั่นเยอะนะครับนะฮะ มาดูไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเรื่องของโชคลาภ ก็จะเป็นไพ่ The Star The Star นะครับหมายถึง ความสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจความสมหวังในสิ่งที่คิดเอาไว้นะครับก็แสดงว่า นะครับชาวราศีมิถุน สิ่งใดที่ท่านคิดเอาไว้นะครับเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุน เรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค้าขายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โชคลาภ ถ้าท่านคาดหวังเรื่องของการเงินเอาไว้มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะประสบความสำเร็จนะครับได้เงินก้อนใหญ่เลยนะครับใครที่ คิดจะปลูกบ้านก็ทำนายว่าท่านก็อาจจะได้ปลูกบ้านได้เลยนะครับมีเงินไปปลูกบ้านได้เลยนะแบบนี้ ท่านมีเกณฑ์ที่ จะได้ตกแต่งที่อยู่อาศัยใหม่นะครับท่านมีเกณฑ์ได้ อาจจะได้ มีคนอุปถัมภ์เรื่องการเงินนะครับใครที่ทำงานต่างประเทศนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับไปเดอะสตาร์ขึ้นเลยนะครับนะงานต่างประเทศงานด้านการก่อสร้างนะครับงานด้าน ฮาร์ดแวร์นะครับงานด้านอุปกรณ์ก่อสร้างงานด้านน้ำนะครับซักอบรีดได้ งานด้านรีสอร์ทนะครับงานด้านเกี่ยวกับเรื่องของดิน น้ำใช้นะครับ นะบ่อน้ำ งานที่เกี่ยวกับน้ำใช้ต่างๆนะครับงานประปา นะฮะ งานเลือกสวนไร่นานะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ที่เป็นแบบเหมือนเป็นสวนอะไรแบบนี้นะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จการเงินดีงานด้านดินก็ได้นะครับงานด้านดินถมดินนี่ก็ได้นะ งานด้านการเกษตรนะครับถือว่าประสบความสำเร็จการเงินดี นะครับ แต่ดวงแบบนี้นะครับถ้าไพ่ขึ้นการเงินแบบนี้นี่ถือว่า ไม่ว่าชาวราศีมิถุนนะครับจะทำอาชีพอะไรถือว่ามีเกณฑ์ที่จะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะเรื่องการเงินต่างๆเรื่องโชคลาภต่างๆนะครับ เรามาดูกันที่ไพ่ เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ The Emperor นะครับ The Emperor นะครับหรือว่าไพ่พระราชานะครับ ไพ่พระราชานะครับหมายถึง การมี วาสนาอำนาจบารมีนะครับนะ ใครที่ทำงานด้านที่เกี่ยวกับการเป็นผู้บริหารนะครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ งานประจำ ใครที่ทำงานราชการมีเกณฑ์ที่ท่าน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่า ท่านที่เกิดในราศีมิถุนนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะได้เงินเดือนขึ้นตามไปด้วยนะครับและใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วและรู้สึกเบื่อๆนะครับอยากจะเป็นเจ้าของกิจการเองท่านก็มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะได้ ทำธุรกิจของตัวเองได้นะครับซึ่งก็จะประสบความสำเร็จด้วย นะครับ งานด้านครูอาจารย์ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับก้าวหน้าในงานนะครับนะฮะ การเงินก็จะดีด้วยนะครับ งานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของ การเมืองต่างๆนะครับนะฮะและข้าราชการระดับสูงต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับ ก็การงานดีนะครับการเงินก็ดีตามไปด้วยนะครับวันนี้ งานด้านที่เกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษก็ได้ด้วยภาษาต่างๆนะครับนะนอกเหนือจากภาษาอังกฤษก็ได้นะครับนะงานด้านภาษาต่างๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้มีไพ่ พระราชาถือไม้เท้าหรือว่า King of Wands เกิดขึ้นด้วยนะครับก็จะเกี่ยวกับการพูด การสอนการเป็นเทรนเนอร์นะครับนะ ใครที่ทำงานด้านนี้นะครับแล้วต้องพูดเยอะๆถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้เงินดีนะครับ แล้วก็งานที่ต้องใช้ไอเดียเป็นที่ปรึกษานะครับนะอันนี้ถ้าไพ่นี้ขึ้นแสดงว่า ท่านก็จะมีการเงินเข้ามาดีนะครับสำหรับงานประเภทนี้งานที่เกี่ยวกับการพูดนะครับงานเสนอแนะไอเดียต่างๆนะครับ แล้วก็ท่านที่เกิดในราศีมิถุนนะครับท่านจะมีเซนส์ดีนะครับมีลางสังหรณ์ดีนะโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการลงทุนนะครับถ้าท่านมีเซนส์ อะไรบางอย่างนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภก็ให้เชื่อเซนส์ของท่านได้เลยนะครับท่านก็จะมีโชคลาภการเงินเข้ามาดีนะครับ ดวงของชาวราศีมิถุนนะครับ ลักษณะคนที่จะส่งเสริมโชคลาภ ก็จะมีลักษณะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบ นะครับผมเป็นลอนๆหน่อยนะครับนะก็จะเสริมดวงโชคลาภการเงินให้กับชาว ราศีมิถุนนะครับ ดวงนะครับเด่นลาภทรัพย์ใหญ่นะครับดวงนะครับนะ ราชินีลาภลอยใหญ่นะครับนะมีเกณฑ์ได้การเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับท่านเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอาจได้จับเงินแสนอาจจะได้จับเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลัก10ล้านเลยก็เป็นได้นะครับใครที่มีลูกหนี้ต่างๆก็มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะได้เงินคืนได้นะฮะนี่นะครับ ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ส่งเสริมเรื่องการเงินดีมากเลยนะครับชาวราศีมิถุน ดีไม่ดีนะครับชาวราศีมิถุนนะครับท่านอาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะเพราะว่าดวงขึ้นมาเป็นการเงินก้อนใหญ่นะครับมีไพ่อำนาจวาสนาบารมีเกิดขึ้นด้วย ถือว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคใหญ่เลยนะครับนะเรียกว่าอาจจะมีเงินจนแบบ ใครๆหลายคนก็เกรงใจท่านเลยก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของข้อเสียในเรื่องการเงินของชาว ราศีมิถุนกันบ้างนะครับ ชาวราศีมิถุนนะครับท่านต้องระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับ การซ่อมแซมบ้านนะครับนะ ถ้าใครที่ วางแผนอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การฟาดเคราะห์นะครับนะเพราะว่าเราก็เสียเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้านไปแล้วนะครับ ระวังเรื่องของ การเสียเงินที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านเกี่ยวกับระบบน้ำนะครับระบบไฟที่ใช้ภายในบ้านนะครับนะไฟส่องสว่างต่างๆนะครับนะ ระวังเรื่องของการเสียเงินที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมรถนะครับต้องระวังด้วยเพราะว่ามีไพ่ The Tower ขึ้นนะครับนะสิ่งเหล่านี้ต้องระวังเรื่องของการเป็นแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับอยู่ดีก็เสียนะครับอยู่ดีก็พัง ระวังเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ท่านใช้เป็นประจำนะครับพังเสียหายนะฮะหรือว่าโทรศัพท์แท็บเล็ตมือถืออาจจะพังเสียหายนะครับอาจจะโปรแกรมรวนอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ท่านต้องระวังเรื่องของ อาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินท่านได้นะครับเพราะว่ามีไพ่5เหรียญขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดที่ ท่านอาจจะลำบากใจ นะครับไม่ให้ก็อาจจะโดนว่าได้อะไรแบบนี้นะครับนะก็ต้องใจแข็งกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าแบบนี้ทำนายว่าท่านอาจจะให้ไปแล้วเนี่ยอาจจะได้คืนยากนะครับนะ ถ้าคนใกล้ชิดมายืมตังค์นี่ต้องดูให้ดีนะครับ ให้ระวังเรื่องของการเสียเงินนะครับที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง นะฮะใครที่ เลี้ยงสัตว์อยู่นะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับสัตว์ไม่สบายได้นะครับนั่นเจ็บป่วยได้นะครับ ท่านอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับนะอาจจะมีเรื่องช่วยเหลือเรื่องเงินกับญาติผู้ใหญ่ที่บ้านหรืออาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่บ้านของท่านนะครับ มาเดือดร้อนเรื่องการเงินของท่านได้ด้วยนะครับอันนี้ ดวงของชาวราศีมิถุนนะครับ เด่นเรื่องงานเรื่องเงินนะครับแต่ก็มีข้อเสียด้วยนะครับแต่ถ้า เวลาที่ ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับพังเสียหายและ เราไม่ละเลยนะครับนะแก้ไขตั้งแต่สักต้นๆนะครับ มันก็จะไม่เสียทรัพย์มากนะครับอันนี้ หรือว่าถ้ารถนะครับมีปัญหาใดๆอยู่นะครับก็ รีบไปทำนะครับจะได้ไม่บานปลายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าท่านจะตกแต่งบ้านปลูกบ้านตรงนี้ท่านต้องดูให้ดีนะครับระวังถูกหลอกถูกโกงจาก ผู้รับเหมาได้นะครับนะเพราะว่าวันนี้มีไพ่ ที่เกี่ยวกับการตกแต่งนะครับนะ บ้านมือสองหรือว่าตกแต่งบ้านนะครับหรือว่าเกี่ยวกับงานช่างตัด ขึ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของจะไปเจอช่างที่ไม่ดีได้ระวังด้วยนะครับระวังถูกโกงตังกันนะครับชาวราศีมิถุน แต่เรื่องการเงินการงานนะครับยังไงก็มีโชคลาภมีการเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับนะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีมิถุน ดวงชะตาราชินีเศรษฐีลาภใหญ่อยู่ในดวงชะตาในช่วงวันที่ 16-31 สิงหาคม 2567 นะครับทำนายว่า ชาวราศีมิถุนนะครับท่านจะมีโชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่นะครับทำนายว่าจะได้โชคใหญ่แบบไม่คาดคิดนะครับมีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะได้จับเงินแสนเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะการซื้อขายที่ขายบ้านนะครับการขายที่ขายบ้านขายรถขายสมบัตินะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับใครที่คิดจะซื้อนะครับนะซื้อรถซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับการเงินนะครับเกี่ยวกับต่างประเทศการเงินดีนะครับงานด้าน น้ำนะครับงานด้านเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับงานด้านอุปกรณ์ก่อสร้างงานด้านอุปกรณ์ประปานะครับงานด้านน้ำใช้งานด้านน้ำซักอบรีดนะครับงานด้าน เรือกสวนไร่นานะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของดินการเกษตรนะครับนะงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของครูอาจารย์นะครับงานด้านวิทยากรงานด้านการพูดนะครับงานด้านการสอนภาษานะครับงานด้านเป็นเทรนเนอร์ต่างๆนะครับงานด้านการเมืองงานด้าน บริหารราชการนะครับงานด้านผู้บริหารระดับสูงนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับใครที่ทำธุรกิจค้าขายนะครับนะทำงานฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีสมหวังนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับค้าขายได้เลยนะครับทำนายว่าท่านจะขายดี มีการซื้อขายแบบการเงินที่เป็นล็อตใหญ่ๆมีการว่าจ้างงานแบบการเงินที่เป็นล็อตใหญ่ๆนะครับใครที่ทำงานประจำทำนายว่าท่านจะมีเกณฑ์การได้ขึ้นเงินเดือนนะครับอาจจะได้คอมมิชชั่นเยอะนะครับอาจจะได้ ส่วนแบ่งส่วนต่างที่เยอะนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นดวงโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ที่อยู่ในดวงชะตาของชาว ราศีมิถุนในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2567 นะครับดีไม่ดีนะครับดวงแบบนี้ ชาวราศีมิถุนนะครับอาจได้จับทรัพย์ใหญ่ อาจได้ลาภโชคใหญ่นะครับอาจได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะฮะ อาจจะได้เป็นดวงเศรษฐีนะครับนะแบบนี้นะฮะอาจจะได้เป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะครับนะชาวราศีมิถุนนะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ อยากที่จะไปไหว้ขอพรนะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีมิถุนนะครับไหว้ขอพรกับ พระพรหม ไหว้ขอพรกับ พระแม่ลักษมี ไหว้ขอพรกับ พระแม่ธรณี ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีมิถุนนะครับและเด่นมากเลยนะครับก็คือ ชาวราศีมิถุนนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภ จากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบผมหยิกเป็นลอนๆหน่อยนะครับนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์ กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ